สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ จะนำมาให้ชม3เล่มนะครับ มีหลวงพ่อรุ่งเล่มหนึ่งก็คือเล่มนี้อีก2เล่มก็เป็นหลวงพ่อเดิมครับ ทรงหั่นหมาก ไซส์ขนาดเขาก็ปากกานะครับ5นิ้ว เฉพาะใบก็อยู่ที่2นิ้วครึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวายนะครับ กั่นทองเหลือง เสมาเปลวเพลิง เอกลักษณ์หลวงพ่อรุ่ง มีตะกรุด5ดอกนะครับ ตะกรุดอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็เนื่องด้วยความเก่าของเขา แต่ตัวเสมาเปลวเพลิงเขาจะสวยมาก ซ้อนกันเป็นชั้นๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการสลักเป็นลวดลายเป็นคล้ายๆกับพวกดอกไม้นะครับ เถาวัลย์ มีการเล่นลวดลายที่สันของใบด้วย ข้างอุดแห้งแน่นสวยดี ใช้แทนหลวงพ่อเดิมได้เลยนะครับ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ฝักรัดหวายไว้ เวลาเก็บมีดเล่มนี้ก็อาจจะไม่แน่นถ้าเก็บแบบปกตินะครับ เราต้องดันตรงช่วงตรงนี้ครับ เข้ากับฝักข้างล่าง ประมาณนี้ก็จะพอช่วยได้ ก็เป็นจุดพิจารณานะครับ ต่อมาหลวงพ่อเดิมครับ อันนี้เป็นขนาดที่เป็นที่นิยมมากก็คือ 9 นิ้ว เฉพาะใบ 5 นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้ กันและแหมเป็นทองเหลืองนะครับ อันนี้รูปแบบตรงช่วงฝักเขาอาจจะไม่เหมือนใคร รัดทองเหลืองเส้นเดียวแล้วก็เป็นเส้นใหญ่เลยครับ ไม้ออกเนื้อลายๆนะครับ ลายๆริ้วๆ เสมาเป็นไม่ใช่เสมานะครับ ขออภัยเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์ ถ้าเป็นเสมาใบโพก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นนาคเกี้ยวช่างสอน ข้างหลังคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าครับ ใบ5นิ้วนะครับ เฉพาะใบ นาคเกี้ยวนาคสมพงษ์ก็จะเน้นพวกเสน่ห์เมตตามหานิยมประมาณนั้น แล้วก็เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มนี้ก็จะเล่มใหญ่สุด ความยาวก็ 13 นิ้ว เฉพาะใบเขา 7 นิ้วครับ ด้ามไม้ฝักไม้กันและแหมทองเหลือง อันนี้ก็สวยมากเลยครับ สวยดูง่าย สบายตานะครับ ลวดลายเสมาใบโพ แบบครึ่งใบยุคต้นๆนะครับ ใบเขาก็เก่าเป็นธรรมชาติ เหล็กเก่าๆนะครับ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานให้เห็นทั่วใบมีดนะครับ แต่โดยรวมเขาก็สมบูรณ์นะครับ ก็ไม่ได้ช้ำอะไรสำหรับเล่มนี้ คางอุดเสมอกับแผ่นกัน สวยงามดีครับใครชื่นชอบสนใจติดต่อสอบถามมานะครับ รัดทองเหลืองทั้งกันและแหม มีให้เลือกชมทั้งหลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวยก็มีบ้างแต่น้อย ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ